ทุกคนน้องแตงโมตัวสั่น โอ้ยหนูกลัว เขาจะดูดหนูเข้าไปด้วยไหม ไม่ไม่เขาดูดแค่ผลไม้ที่น้องขนมานะคะ ไม่ต้องกลัวนะอุ้ยตัวสั่นใหญ่เลย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวน้ำฝนรีบทำให้เสร็จดีกว่าเนาะ น้องจะได้แบบว่าหยุดสั่นสักที <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้ำฝนจะทำภารกิจขนผักผลไม้ไปแลกปืนแลกอาวุธกับคุณลุงบนหุบเขาค่ะ และน้ำฝนก็ได้ทำรถบรรทุก สิบหก ล้อ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งและพ่นสีเสร็จเรียบร้อย มีคอมเมนต์หนึ่งเสนอชื่อมาว่าให้น้องชื่อแตงโมนะคะ แล้วชื่อก็น่ารักดี น้ำฝนก็เลยตั้งชื่อให้น้องว่าน้องแตงโมเลยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอไปดูนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นน้ำฝนอะได้เสื้อตัวใหม่มาตัวหนึ่ง เราไปดูกันดีกว่าว่าเสื้อที่ได้มาใหม่จะสวยแค่ไหน เพราะน้ำฝนอยากเปลี่ยนชุดมากๆเลยอ่ะ ชุดนี้เมื่อวานใส่ไปลุยหุ่นยนต์ยักษ์มาแบบเขอะสุดๆไปเลย มาดูกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเสื้อหรือเปล่าเนาะ อุ๊ย กดผิด ต้องกดตรงนี้ ทำเลยค่ะ เสร็จแล้วลุ้นอ่ะ เปิดเลย อุ๊ย เป็นเสื้อ ไหนดูจิ นี่ แต่ว่าไหนๆก็ได้ชุดนี้มาใหม่นะคะ น้ำฝนจะเปลี่ยนเป็นชุดนี้เลย เป็นไงดูน่ากลัวปะ แบบหุ่นยนต์เห็นแล้วหุ่นยนต์อาจจะกลัวจนไม่กล้าเข้ามาหาเราก็ได้นะ กางเกงก็ใส่เป็นแบบเดิมแล้วกันเนาะ ของม่วง รองเท้านี่มองไม่ค่อยเห็นแล้วอะ <laughs> รองเท้าต้องมาเปลี่ยนบนโต๊ะบนเก้าอี้คอมดูนะคะ ถึงจะมองเห็น รองเท้าก็ใช้แบบเดิมแล้วกันเนาะ แบบนี้แหละ โอเค ดูเท่ขึ้นมาเลย ดูแบบน่ากลัว น่าเกรงขามเลยแบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวน้ำฝนเติมเสบียงแป๊บหนึ่งนะ เชฟเอียน วันนี้น้ำฝนขอเป็นนมสักขวดละกันนะ ได้เลยนุช นมขวดหนึ่งนะ เอาไปเลยนุช นมขวดหนึ่ง อุ๊ย ขอบคุณนะ น่ารักมากเลย ดื่มแล้วนะคะ อืม อร่อยมากเลย แน่นอนอยู่แล้ว เพิ่งไปรีดมาเมื่อกี้เลยนะ อ๋อ จริงเหรอ ไหนดูจิ <laughs> น้องวัวก็ยังคงหันหน้าไปทางนั้นเหมือนเดิมอ่ะ อืม น่าสงสัยจริงๆเนาะ นั่นนะสิ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูน้องแตงโมของเรากันเลยดีกว่า อยากโชว์ไม่ไหวแล้ว ไปกันค่ะ แทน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  และนี่ก็คือน้องแตงโมรถบรรทุก สิบหก ล้อของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องดูน่ารักไหม เห็นน่ารักน่ารักงี้แต่น้องแรงเยอะมากเลยนะ น้ำฝนยังไม่ได้ลองทดสอบเลย กะว่าจะมาลองวิ่งนี้เลยแหละ แบบว่าลองวิ่งไปมาทั่วทั่วดูแล้ว น้องก็วิ่งได้โอเคนะคะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าบรรทุกของไปแล้วเนี่ยน้องจะวิ่งไหวไหม ไปดูกันเลยดีกว่า ไปบรรทุกของกัน ตื่นเต้นมากเลย ซูมออกแป๊บน้องตัวใหญ่มาก โอเคค่ะ น้ำฝนว่าไม่ลืมอะไรแล้วนะ อ๋อ ลืมคุณลุงนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวน้ำฝนไปเอาคุณลุงเข้ามาก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวตีคุณลุงเข้ามาจากตรงนี้เลยละกัน งั้นก็เปิดนี่ไว้ก่อนเลย ไปค่ะ คุณลุงพร้อมกลับบ้านหรือยัง พร้อมมานานมากแล้ว ฉันรอจนหนวดยาวหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ไปค่ะคุณลุงไป โห ตีตรงหน้าอีกแล้ว คุณลุงหดหน้าไป อุ้ยน้องน้องด้วย แล้วก็โดนหน้าหรอก นี่ <laughs> เราจะออกจากบ้านแบบว่ากำลังจะค่ำพอดี คงจะไม่เป็นอะไรเนาะ ปิดไว้ก่อน เอ้ย เลยไปแล้ว คุณลุง ไปค่ะ <laughs> ตีข้างหน้าอีกแล้ว คุณลุงระวัง เอามือออก นี่แน่ ต้นไม้บังด้วย อุ้ยน้ำฝนมองไม่เห็น อุ้ยแต่ตีเข้าไปแล้ว โอเคค่ะ เข้าได้ คุณลุงเข้าได้นะคะ ทำไมรถน้ำฝนดูเล็กไปเลยอ่ะ จะไว้พอไหมเนี่ย หวังว่าจะพอนะ อยากรู้ต้องลองไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาคุณลุงอีกคนด้วยนะคะ ที่โรงรถเก่าของเรา เข้าไปสักทีเถอะค่ะ นั่นแหละ โอ้โห กว่าจะเข้าไป น้ำฝนตีโคตรหลายรอบเลย โอเค หืม แค่คุณลุงสองคนก็จะเต็มแล้วเนี่ย หรือว่าน้ำฝนทำเล็กไปวะ แต่น้ำฝนรู้สึกว่ามันใหญ่มากแล้วนะเนี่ย ขอให้แพ็คผลไม้มันไม่ใหญ่เท่านี้แล้วกัน อย่ายุ่งนะ กลัวคุณลุงตก ลงไปเลย ว้าว ถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็น มีมะเขือเทศ บีทรูทกับแครอท โอเค นี่ห่างไปไหมเนี่ย จะตีวงไหม อันแรกที่จะพ่นออกมาเป็นอะไรน้ำฝนยังไม่รู้เลยนะเนี่ย อืม หรือน้ำฝนควรไปส่งคุณลุงก่อน อุ๊ยแต่อยากรู้ขนาดกระเช้าเลยอะ ยิงไปเป็นอะไรอะ อุ๊ยท่อเราสูงไปปะเนี่ย ไม่หรอกเนาะ ลองดู อ้า ไม่ตรง ต้องขึ้นไปอีก นี่เหรอ อุ๊ยน้ำฝนว่าน้ำฝนทำท่อถูกสูงไปอะ <laughs> ทุกคนน้ำฝนทำท่อสูงไปว่ะ อุ้ยแต่ถ้าแก้คุณลุงจะล่วง ถ้างั้นน้ำฝนเอาคุณลุงไปส่งภูเขาก่อนดีกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวน้ำฝนมาแก้ท่อนะคะ ท่อต้องอยู่เตี้ยกว่านี้ ไปคุณลุงแล้วหนูไปส่งที่บ้าน <laughs> ชนอะไรเนี่ย นั่นปะ ข้างหลังหรือเปล่านะ น่าจะใช่ นี่ไงทางขึ้น ขึ้นนี้เลย โอ้ยกวาดไป <laughs> เลี้ยวยากชะมัดเลย โหอยู่ไกลนะเนี่ย <laughs> กวาดทุกป้ายเลยอันนี้ มา น้ำฝนเอาพี่น้องคุณลุงมาส่ง ตรงนี้ดูดได้เลยปะเนี่ย น่าจะดูดได้เลยนะ ไปเลยค่ะ ไปยังอะ ไปแล้วหนึ่ง โอเค <laughs> คุณลุงไปหมดแล้ว ทีนี้นะคะ ก็มาเช็คกันค่ะ โอเค เรามีคุณลุงสามคนอยู่ในนี้แล้วนะ ไหนขอดูปืนก่อน อยากได้ช็อตกันจังอะ เฮ้ย แต่ว่าใช้บรอกโคลี่ ต้องแลกเมล็ดพวกนี้ก่อน โอเค เข้าใจแล้ว ไปค่ะ ไปเอาแลกเมล็ดมาปลูกก่อน ต้องแก้ท่ออันนี้ด้วย เดี๋ยวไปแก้ตรงนู้นดีกว่า จะได้เห็นว่าจะต้องแก้ระดับเท่าไหน ว้าย เดี๋ยว <laughs> น้องลงน้ำอีกแล้ว เลี้ยวไม่ไป ไม่นะ สงสัยน้องแตงโมจะชอบเล่นน้ำนะคะเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลยนะฝนวิ่งไปเอาท่อวิ่งไปแล้วก็วิ่งมา หวังว่าจะได้นะ ขอให้ได้ด้วยเถอะ เฮ้ย เรามองไม่เห็นท่อยิงเลยอะ <laughs> แป๊บนึงนะ อันนี้เป็นบีทรูท อุ้ยเข้าไปแล้ว แต่ว่าใช่บีทรูทปะ อุ้ยใช่บีทรูทด้วย อ๋อ น้ำฝนรู้ละ มองยากชิบหายเลย ดีนะเอาเครื่องพ่นสีมาด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนสีตรงนั้น ให้เป็นสีอะไรเดียว สีเหลืองแล้วกัน นี่ นี่แบบนี้เลย <laughs> อุ้ยมันเหลืองเข้มไปหน่อยอะ เอาเหลืองนี้แล้วกัน โอเค แตกต่างละ ทีนี้จะได้ <laughs> เล็งตรงๆสักที โอเคเลย นี่ต้องยิงเข้าทุกดอกแล้วนะ อุ้ยเข้าทุกดอกแล้ว แล้วยังไงอะ มาทางไหน เฮ้ยมาข้างหลังเหรอ อ๋อ มาตรงนู้น ดูไม่ทันขอดูอีกรอบ ทำไมบางทียิงไปมันก็แบบว่าไม่ขึ้นอะ น้ำฝนยิงไม่เข้าหรือยังไง แต่วันนี้แบบไกลมากแล้วนะ อุ้ย กระโดดออกมาแบบนั้นเลยอะ โอเค น้ำฝนเก็บผลไม้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะเอาน้องแตงโมนะคะ ไปจอดตรงนู้นเพื่อทำการตีเข้ามาในรถเลย ตรงนี้เลยละกัน เปิดเลยค่ะ โอเค จะไหวไหมเนี่ย หวังว่าจะขึ้นนะ เฮ้ย อ้าว เก็บได้ อุ้ยดีอ่ะ โอ้โห น้ำฝนก็คิดว่าแบบว่าน้ำฝนจะต้องตีขึ้นมา เอ้ย น้ำฝนทำแคบไปอ๋อ โอ้ my god ได้ปะเนี่ย เอ้ย พอดีเลย เย้ เราวัดถูกนะคะ เยี่ยมไปเลย เย้ ขนมาได้นะคะ หวังว่าข้างบนนั้นจะไม่ตก หุยน้องแตงโมเก่งมาก โอเค ต่อไปก็ไปหาคุณลุงที่หุบเขาเลยค่ะ อยู่ข้างหลังนี้เอง ไปค่ะ วู้ หุยเราวิ่งไหว โอเคเลย สุดยอดอ่ะ คือน้องแตงโมยังวิ่งไหวอ่ะ ไปทางนู้นดีกว่าเนอะ เอ้ยอย่าขวาง <laughs> โดนเหยียบไปเลย <laughs> บอกว่าอย่าขวาง ไปค่ะ อุ้ยชิวอ่ะ แบบเอาขึ้นง่ายกว่าคุณลุงอีกอ่ะ คุณลุงแบบว่าน้ำฝนหยิบกงคุณลุงไม่ได้ <laughs> หุ่นยนต์ตามมาปะเนี่ย อุ้ย เกือบชน มาค่ะ เราจะได้ผลไม้ไปปลูกแล้ว ผลไม้ชนิดชนิดใหม่ จะได้เอามาแลกปืนสักที นี่ จอดแบบแปลกๆ แบบนี้ได้ยังอะ เอ้ย น้ำฝนเปิด <laughs> เปิดตอนไหนไม่รู้เลย <laughs> เอิ่มได้แล้วแหละ มาค่ะห่างขนาดนี้จะดูดถึงไหมเนี่ย น่าจะถึงเนาะดูดเลย เฮ้ย ดูดถึงสวย <laughs> ทุกคนน้องแตงโมตัวสั่น โอ้ยหนูกลัว เขาจะดูดหนูเข้าไปด้วยไหม ไม่ไม่เขาดูดแค่ผลไม้ที่น้องขนมานะคะ ไม่ต้องกลัวนะอุ้ยตัวสั่นใหญ่เลย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวน้ำฝนรีบทำให้เสร็จดีกว่าเนาะ น้องจะได้แบบว่าหยุดสั่นสักที <laughs> ดูดิ น่ารักจัง <laughs> หนูกลัวมากเลย โอ้ยเหมือนแบบว่าพาสัตว์เลี้ยงไปหาหมอแล้วแล้วแบบน้องจะทำหัวสั่นแบบนี้เลยอะ <laughs> น่ารักอะ ไอ้ค่ะ หมดยังอะ หมดแล้วเหรอ เฮ้ยหมดแล้วเหรอเนี่ย ดูดเร็วเหมือนกันนะ หมดแล้วหมดแล้วน้องแตงโม <laughs> เสร็จเลยยังเอาหนูออกไปจากตรงนี้ที <laughs> โอเคได้ได้ปลาปลาออกแล้วออกแล้ว <laughs> ทำไมมันจะกระจีเหรอ <laughs> จะกระจีมากเลย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวรอน้ำฝนตรงนี้ก่อนนะน้ำฝนไปดูของแรกก่อน ได้เลยรีบมานะคะ <laughs> ไปค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ ว่ายังไงอุ้ยสั่นเดี๋ยวก่อน <laughs> เกิดอะไรขึ้นคุณลุงทำไมหนูสั่น อ่า เอาอันนี้หนึ่งอัน เอาไปเลย <laughs> แล้วก็อันนี้หนึ่ง ได้เลยค่ะ โอเคขอบคุณค่ะไปก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำฝนจะกลับมาแลกปืนขอดูแป๊บน้ำฝนอยากได้ปืนอันนี้ ปืนนี้ใช้บล็อกคอรี่แรกเหรอแล้วก็คุณลุงหนึ่งตัวเอ้ยหนึ่งคนขอโทษค่ะ <laughs> อืม ทำไมอันนี้วิ อันนี้ใช้ส้มกับบลูรี่ ทำไมดูอันนี้มันแบบ อันไหนดีกว่าแต่น้ำฝนชอบช็อกกันอะชอบยิงแบบรัวๆยิงแบบกระจายกระจายเดี๋ยวยิงไม่โดน <laughs> อืมจริงๆเราแลกไว้สักสองอย่างก็ได้เนาะ วิสปุตลิงอันนี้แบบยิงรัวๆเลยนะเนี่ย แล้วสับปะรดสับปะรดหาจากไหนอะ เนี่ย ไม่มีสับปะรดนะ อืมอาจจะต้องไปหาฟาร์มที่อื่นโหเราใช้คุณลุงสองคนด้วยอะ ต้องโหดแน่เลยโอเคเดี๋ยวน้ำฝนจะมาแลก ปืนสองกระบอกนี้นะคะ โอเคบรอกโคลี่สี่ส้มสองบลูเบอร์รี่สองโอเคน้ำฝนจำได้แล้ว ไปค่ะ ไปก่อนนะคุณลุงเดินทางปลอดภัยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกัน มาแล้วรอนานเปล่า ก็นิดนึงอ่ะ <laughs> โอเคกลับบ้านกันเถอะค่ะ นี่มันไม่กล้าเข้ามาเหรอเนี่ย <laughs> มันไม่กล้าเข้าไปแปลว่าคุณลุงคนนั้นต้องโหดมากแน่ๆเลยอะ เย้ยเลื้อยเป็นงูเลย อืมน้ำฝนอยากไปทางที่แบบว่าขับง่ายๆนะ ทางอันนี้แล้วกัน อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ต้นไม้ตรงนี้มันเยอะไปปะเนี่ย ชนเลยน้อน อะไร <laughs> เหยียบเลย เหมือนจะไม่โดนเหยียบเลยนะ เพราะว่าน้องแตงโมนะคะ น้องตัวสูงมากเลย <laughs> บางทีน้ำฝนก็รู้สึกว่าน้ำฝนทำน้องสูงไปนะเนี่ย ช่วงนี้เสียงจะแหบแหบเยอะหน่อยนะ เพราะว่าน้ำฝนแบบว่าไม่ค่อยสบาย โอ้โห สนุกไหม โอ้ สนุกมากเลย เหมือนได้เล่นรถไฟเหาะ <laughs> โอเค กลับไปปลูกผลไม้ชนิดใหม่กัน ไปทางนี้เลยแล้วกัน ก้อนหินเยอะเนาะ อุ้ยอุ้ยน้อง <laughs> น้องหัวโขก นะคะน้ำฝนขับน้องเลื้อยเป็นงูเลยอะ <laughs> โอเค ถึงบ้านแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวน้ำฝนเอาน้องไปจอดก่อนนะคะ เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้น้ำฝน น้ำฝนวางน้องแตงโมแล้วมันมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ สงสัยคิดเองมั้ง โอเคค่ะ น้องแตงโมนะคะ ก็ทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วงนะคะ น้องเก่งมากๆเลย สุดยอดเลยน้องยกนิ้วให้เลย ขอบคุณครับผม ผมเก่งอยู่แล้ว นี่ <laughs> นี่นี่มะม่วงดูเจ้ารถคันใหม่คันนั้นสิ ทำไมตัวใหญ่มากๆเลยก็ไม่รู้เนาะ อืม นั่นน่ะสิ มะม่วงกลัวมากเลยอ่ะ จะโดนทับไหมเนี่ย <laughs> โอ้ มะม่วง มันม่วงนะฝนลืมแนะนำให้รู้จักเลย นี่น้องแตงโมนะ น้องเป็นรถสิบหกล้อที่คันใหญ่มาก แล้วก็ <laughs> ดูแปลก <laughs> แต่น้องน่ารักนะ ใช่ นางแปลกแต่นางน่ารักมากเลย <laughs> นั่นน่ะสิ จริงด้วยมนุษย์ เราก็จะถามมนุษย์นะว่าสตรอเบอรี่หายไปไหนอ่ะ อุ๊ย <laughs> โอ้โห เรื่องมันเศร้าอย่าให้เล่าดีกว่า เอาเป็นว่า ถ้าน้ำฝนได้ปืนมาแล้วเดี๋ยวน้ำฝนจะไปช่วยน้องสตรอเบอรี่นะคะ น้องสตรอเบอรี่ตอนนี้น้องโดนหุ่นยนต์จับตัวไปอ่ะ หุ่นยนต์ยักษ์ดุร้ายเหมือนแมงมุมอ่ะ ว่าไงนะ เรื่องสำคัญอย่างนี้ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ เดี๋ยวเราไปช่วยนอนกันไม่ต้องห่วงน้ำฝนพานอนกลับมาแน่ๆ แน่ใจนะ นั่นน่ะน้องสาวของเรานะ <laughs> โอเคค่ะ น้ำฝนช่วยแน่ๆ ไม่ต้องห่วงเนาะ ใช่ไหมน้องแตงโม อืม ไม่ยุ่งดีกว่า <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่าเนาะ น้องมัวแบบว่ามีการตอบรับด้วย <laughs> หมอ <laughs> โอเค ปลูกปุ๊บหุ่นยนต์บุกปั๊บเลยปะเนี่ย โอเคเลยเวลามาละ ถ้างั้นนะฝนจะ อุ๊ย <laughs> แปลกๆ แต่น่ารักดีนะ <laughs> แบบนี้ อันนี้เป็นกล้วย บลูเบอร์รี่ แล้วก็ส้มนะคะ ส้มเหรอเนี่ย แล้วฝนนึกว่าเป็นเห็ด <laughs> นี่ก็คล้ายๆดอกจำปีจำปาเลย เอิ่ม แล้วฝนไม่อยากปลูกพวกอันนี้เพิ่มแล้วอะ เพราะว่ามันเยอะมากแล้วอะ ฝนไม่มีที่เก็บ รดน้ำเลยละกัน โตนานปะเนี่ย น้ำฝนใส่ปุ๋ยดีกว่า เป็นวัยรุ่นใจร้อนอะ <laughs> นี่ ปุ๋ยเร่งโต โตไวๆนะคะ ยิ่งได้ปืนไวเท่าไหร่อาจจะได้ไปช่วยน้องสตรอเบอรี่ได้ไวๆกันเนาะ โอเค เรียบร้อย <laughs> แปลงตั้งใหญ่ปลูกแค่เนี้ย <laughs> นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเก็บของแป๊บ เฮ้ยทุกคน น้ำฝนลืมเก็บท่อที่น้ำฝนตีทิ้งไปอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเอารอบหน้าก็ได้ <laughs> โอเค ท่อหายไปข้างนึงอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเติมแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไรหรอก เรารู้สึกว่าเราเท่มากแล้วแหละโน้ต <laughs> นั่นสิ เปิดไฟไว้ดีกว่าเพื่อความเท่เพื่อความอลัง อุ๊ย นี่ไฟโคตรสว่าง บอกเลยว่าเปิดหน้าบ้านสว่างยันหน้าปากซอย <laughs> โอเคค่ะ อุ๊ย อุ๊ยทุกคน น้องโอบกอดกัน อุ๊ยหรือว่าน้องจะปิ๊งกันแล้วอ๋อไม่ใช่นะนุชเราเปล่า อุ๊ยเขินเหรอ <laughs> เออเปล่านะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> น่ารักอ่ะโหไม่แอบดูก็ได้จะทำอะไรก็ทำเถอะโห น่ารักนะเรา เปล่านะนุช <laughs> น้องเขินอ่ะดูดิแค่เดินมาดูเองอ่ะ อุ๊ย เมื่อไหร่โตอ่ะใจร้อนไปหมดแล้วนะเนี่ย เชฟเอียนน้ำฝนหิวมากเลย น้ำฝนออกไปส่งของไปแพ็คของมา ขับรถไกลมาก อยากกินของอร่อยอร่อยจังเลยอ่ะ อ๋อ ของอร่อยอร่อยเหรอได้เลย ถ้างั้นนี่เราจัดนี่ให้เลย นี่ดูเราก่อนนุช โอ้โห สุดยอดไปเลยเชฟเอียน เก่งมาก โหรับได้หมดเลย นี่ หอมอร่อย เสร็จแล้วเหรอ ไหน โอ้ นี่มัน อย่าบอกนะ ใช่แล้วแหละ เบอร์เกอร์เนื้อเหรอ ใช่ น้องเอียน พอดีว่าเห็นเนื้อแช่ในตู้เย็นนานมากไม่เห็นมีใครเอามาทำอะไรเลย ฉันก็เลยเอามาทำอาหารดีกว่า นุชลองกินดูสิ โอเค กินก็ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค น้องงัวไม่เห็น <laughs> กินแล้วนะคะ อืม โห อร่อยสุดยอดไปเลย อะไรที่เป็นเนื้อนี่อร่อยที่สุดเลย ใช่ไหมล่ะนุช ถ้าเกิดว่านุชอยากกินอีกแล้วก็ ก็เอาเนื้อมาให้เราได้นะ <laughs> โอเคไว้น้ำฝนจะไปหาเนื้อนอนที่ถูกหุ่นยนต์ทำร้ายจนตายมาให้ก็แล้วกันนะ จัดไปเลยนุช โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ อิ่มแล้ว สำหรับวันนี้น้ำฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาบรรทุกผลไม้ที่เราปลูกสดใหม่สดๆใหม่ๆนะคะ เอาไปแลกปืนกับคุณลุงกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าพลาดนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาดูกันเยอะๆนะนุช <laughs> ขอบใจนะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ